สวัสดีครับโชคเก้าชั้น Family นะครับ มาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาแนะนำต้นนี้นะครับ เป็นไม้ตอนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ได้แทงหน่อมาสามหน่อนะครับ แต่ละต้นของหน่อนะครับ ก็มีความด่างทุกต้นนะครับ ฝั่งนี้จะมีอยู่สองต้นครับ ชิดกันเลยนะครับ สังเกตหน่อเขาจะออกมาเรียงข้างๆโคนของตาก็คือโคนของก้านนะครับ แล้วก็ฝั่งทางโน้นอีกหน่อหนึ่งนะครับ มีสองใบนะครับ ใบนี้กับใบข้างบน แล้วก็ฝั่งทางโน้นนะครับ ฝั่งตรงข้ามมีลักษณะชิดกันนะครับสองต้นนะครับต้นนี้เขามีหน่ออยู่เรื่อยๆนะครับ ได้ประมาณ สองสาม ชุดแล้วนะครับ เป็นต้นที่ให้หน่อได้ได้สวยนะครับ ก็มีความด่างแล้วก็ลักษณะใบกว้างนะครับ แล้วก็มีเป็นไม้ก้านสั้นนะครับ จริงๆนะครับ แต่ลักษณะของเขาอาจจะต้องการแสงนะครับ ก็เลยก้านเลยยืดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้เรามีรากเดินก่อนนะครับ มีรากเดินแล้วก็จะได้ดำเนินอาจะได้ตัดหน่อออกแยกออกจากตอนะครับ ลักษณะของวัสดุปลูกก็เริ่มเริ่มที่จะเก่าแล้วนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนวัสดุปลูกไปด้วยนะครับ หลังจากที่เราอาจจะได้หน่อเรียบร้อยนะครับ หน่อนี้ก็ประมาณสักสองเดือนได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องรอให้เขาต้นเขาโตแล้วก็แยกหน่อไปนะครับมาดูใบเขานะครับ เป็นลักษณะรูปใบโพเลยนะครับ ด่างสเตียกระจายทั่วใบนะครับ แล้วก็สีก็มีออกชมพูนะครับ ใบนี้เริ่มมีสีเข้าเล็กน้อยนะครับ ใบก่อนหน้าก็ออกจากพื้นใบขาวนะครับ รากเดินดีนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ก็รอให้เขาต้นเขาใหญ่ขึ้นนะครับ จะได้ทำการแยกหน่อต่อไปวันนี้ก็มาแนะนำต้นนี้นะครับ ไม้ก้านสั้นทรงสวยนะครับ อยู่ในกระถางสิบนิ้วนะครับ ก็เป็นไม้ตอนะครับ ถึงแม้ตอเขาจะเก่าก็ยังให้ลูกได้ดีนะครับ รูปทรงก็โค้งมนไปเรียมแหลมออกลักษณะใบโพ ดูสะโพกก็กว้างนะครับ สะโพกกว้าง กระดูกแดงลายเส้นสีแดงนะครับ ก้านแดงครับ เป็นไม้สายพัฒนาที่มีความโดดเด่นสวยงามนะครับ ต้นนี้เป็นลูกของ ต้นแม่นะครับ เป็นตอของพลอยชมพู คูณรุ่งอรุณนะครับ เป็นลูกที่ ได้จาก ลูกของพลอยชมพูคุณรุ่งอรุณนะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้สายพัฒนาอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็รอให้เขาเติบโตแล้วก็ แยกใบต่อไปนะครับ ได้นำไปปลูก ใน กระถางใหม่นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ โชคเก้าชั้น Family ก็จะนำเนื้อหาสาระดีๆ เกี่ยวกับโชคเก้าชั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ดูแลหรือการขยายพันธุ์ต่างๆนะครับ มาเล่าสู่กันฟัง นะครับ บกพร่อง ขาดตก บกพร่องสิ่งไหนนะครับ ก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาแนะนำต้นนี้นะครับ ไม้ หน่อสามต้นนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ